นี่พี่เห็นเบาะเดิมไหมครับเบาะเดิมจะแบบนี้เลย
เห็นครับ
ฝุ่นเยอะเปื้อนแบบโอ้โหฝุ่นเกลือ แล้วพอสวมทับปุ๊บมาดูความแตกต่าง นี่ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมปุ๊บ นี่ จริงๆมันเป็นชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับนะครับ ตรงเนี้ย จะเป็นคลิปล็อกด้านล่าง มันจะช่วยยึดเกาะกับคานด้านล่างนะครับผมพอเราสวมเข้าไปมันจะได้ไม่หลุดเวลาเรานั่งนะครับผมเบาะมันแน่นขึ้นนะครับผมมันเป็นแบบสวมทับ เราไม่ต้องไปรื้อเราไม่ต้องไปแกะเบาะเดิมอะไรของเรานะครับผมถ้าเบาะใครยังใหม่อยู่เราก็สวมเพื่อป้องกันได้ หรือถ้าเบาะใครเก่าแล้วอ่ะก็สวมไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้เลย จะใหม่ขึ้นแบบนี้ถอดได้ถอดทำความสะอาดได้นะครับผมเป็นหมอนรองคอให้นะครับ ตรงนี้เป็นผ้ายืด เห็นไหมครับผ้ายืด สมมติว่าเบาะตรงนี้มันสูงใช่ไหมผ้ายืดมันก็จะโค้งแบบนี้เลย นี่มันจะเข้ากับรูปเบาะตรงนี้เป็นรูแอร์แบ็กนะครับผมยังปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะครับ มีหมอนให้ถึง4ใบนะครับผมได้2ที่นั่งได้ full set เลือกได้เลย1ที่นั่งก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม